สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel วิศวกรน้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ PLC ของ Misubishi นะครับผม ก็เดี๋ยวพามาดูกันหน่อยว่า เวลาอะไหล่ชิ้นนี้เสียเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับ เวลาเปลี่ยนมันจะต้องมีการอัปโหลดดาวน์โหลด
เจ้าอะไหล่ที่ว่าเนี่ยก็คือ CPU นั่นเองนะครับผม ของ Misubishi PLC รุ่น FX3UC 32MT นะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่มีจำนวนInput 16 จุด แล้วก็ Output 16 จุดนั่นเองนะครับสเปค Output ก็เป็นแบบ Sink นะครับผมหรือที่เราเข้าใจง่ายๆนะก็คือเอาไฟลบมารอที่ Common นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเป็น Output เอาไฟลบมารอที่ Common ใช่ไหมครับก็ที่ตัวโหลดเนี่ยก็ต่อไฟบวกไว้พอเราสั่ง Output ทำงานปุ๊บไฟลบก็จะวิ่งไปที่โหลดโหลดที่มีไฟบวกรออยู่แล้ว เจอไฟลบเข้าไปโหลดก็ทำงานได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบ sink เนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบซอสก็คือตรงข้ามกันนั่นเองนะครับผมก็เอาไฟบวกมารอที่ common นะครับคือให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะว่าสาเหตุที่เวลาอะไหล่ชิ้นนี้เนี่ยที่เป็น CPU เสียเนี่ยเราจะต้องมีการอัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรม ก็เพราะว่า CPU เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับสมองเนาะถ้าเทียบมันเป็นตัวคนเนาะ PLC เนี่ยมันก็จะตัวหนึ่งถ้าเป็นระบบที่มันมี ซับซ้อนหน่อยนะผมมันก็จะมีหลายๆการ์ดต่อกันเนาะก็จะมีการ์ดส่วนของ CPU การ์ด Input การ์ด Output การ์ดเซนเซอร์อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่ง CPU เนี่ยก็เปรียบเสมือนหัวคนนั่นเองนะครับผมส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกแขนขาอะไรพวกเนี้ยนะครับผม พวกการ์ดที่เป็นแขนขาพวก Input Output เวลาเปลี่ยนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัปโหลดโปรแกรมเนาะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวการ์ดตัวพวกนี้นะครับผมข้อมูลมันอยู่ที่สมองนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ CPU เพราะฉะนั้นเวลา CPU เสียนะครับผมเราก็จะต้องมีการอัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรมคำสั่งว่าเราเขียนไว้ให้เครื่องจักรตัวนี้ทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ดาวน์โหลดลงไปที่ตัว CPU นั่นเองนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันขั้นตอนการดาวน์โหลดอัปโหลดของตัว CPU ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับผมสำหรับ PLC รุ่นนี้นะครับผมก็เป็น GX Work 2 นั่นเองนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาซะนะครับ แบบนี้ เราก็รอให้โปรแกรมมันติดนะครับผม จากนั้นเนี่ยพอเปิดโปรแกรมได้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็ไปที่ ไฟล์โปรแกรมที่เราเคยเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดลงไปเนาะอันนี้คือเราเปลี่ยนอะไหล่เข้าไปแล้วเราจะโหลดลงโปรแกรมเข้าไปเราก็ไปเปิดโปรแกรมที่เราเคย backup ไว้นะผม ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัวอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมของเครื่อง บรรจุนะครับผมแบบโรตารี่แบบหมุนนะครับผมอันนี้ผมก็เปิดโปรแกรมที่ backup ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเช็คนะผมว่าไอสายที่เราเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์เราเนี่ยโน้ตบุ๊กเราเนี่ยกับ PLC เนี่ยมันลิงก์เนี่ย มันเชื่อมต่อถึงกันหรือเปล่า พอร์ตมันอยู่ถูกช่องหรือเปล่าอย่างโน้ตบุ๊กใช่ไหมเราก็จะมีพอร์ต USB เนี่ยประมาณ3ช่องเนาะ เราก็มาเช็คดูที่ว่าไอสายที่เราเสียบเนี่ยพอร์ตมันตรงกับที่โปรแกรมเราตั้งไว้หรือเปล่าก็มาเปิดที่ Control Panel นะครับผมแล้วก็ไปเช็คตรง Device Manager เนาะมันก็จะขึ้นอยู่นะครับผมอันนี้คือเสียบได้ปกติเนาะมันจะขึ้นแบบนี้ ของผมเนี่ยมันขึ้นตอนนี้เนี่ยสายมันเสียบอยู่ที่ USB Serial COM 4 นั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยก็คือแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อได้ปกติสายเราไม่ได้ขาด สายเราเนี่ยมันใช้ได้นั่นเองนะผมทำให้คอมพิวเตอร์กับตัว PLC เนี่ยมันมองเห็นกันนั่นเองนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับผมว่าเสียบอยู่ที่COM 4นั่นเองครับผมของโน้ตบุ๊กเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปตั้งเนาะไปเช็คดูที่โปรแกรม PLC ของเราเมื่อกี้ก็เข้าไปที่ตรง communication นะครับผมแล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็มาตั้งค่าดูนะผมตรง serial USB เห็นไหมตอนนี้เนี่ยมันตั้งไว้ที่ COM 3นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็มาเลือกให้มันตรงนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะ ดาวน์โหลดลงไปไม่ได้นั่นเองนะครับ กดโอเคเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกด test ได้นะ test communication นะครับผมว่ามันเชื่อมต่อได้ไหมอันนี้มันไม่มีปัญหาเนาะมันจะขึ้นว่า success แบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันเชื่อมต่อกันได้แล้วระหว่าง PLC ของเรากับโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ ดาวน์โหลดลงไปนะครับผม คือบางเครื่องเนี่ยมันก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดบางเครื่องก็เขียนว่าอัปโหลดเนาะ อย่างเนี้ยอัปโหลดเนี่ยคือการเอาข้อมูลเนี่ยลงไปนะ อ๋อนี่มันเขียนว่า write to PLC นะครับผม คือการส่งข้อมูลเนี่ย ลงไปบน PLC นี่เองก็กดไป1ทีนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มาผมก็กดเลือก select all กด yes ไปนะครับผมก็รอให้มัน ครบนะครับผมข้อมูล 100% ก็รอไปนะครับผมไม่นานนะสักครู่หนึ่งนะครับผม พอครบแล้วเนี่ยก็กดปิดไปนะครับผม พอครบเสร็จแล้วเนี่ยก็เราเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วการ write to PLC เนาะ บางยี่ห้อในเขียนจะเขียนว่า download บางอันก็เขียนว่า write to เนาะอย่างอันนี้เขียนว่า write to เดี๋ยวเรามา start monitor ดู คือพอเราเชื่อมต่อกันได้แบบนี้เนาะโหลดเสร็จปุ๊บเรากด monitor เราก็จะเห็นสถานะของ input output แต่ละตัวนั่นเองนะครับผม อย่างอันนี้ผมก็จะเห็นเนาะว่า input ตัวไหนที่มันติดอยู่มันก็ขึ้นสีฟ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับผม เราก็จะได้เห็นนะผมก็สามารถไล่การทำงานได้แล้วลองเช็คดูนะผมแต่ละตัวทำงานอยู่สถานะไหนเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านตัวหน้านี้เลยนะครับผมหน้ามอนิเตอร์นะครับตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของเครื่องบรรจุเนาะที่เป็นแบบ Rotary pack นะผมเป็นเครื่อง หยิบถุงขึ้นมาแล้วก็ใส่ของเข้าไปนะผมแล้วก็ซีลนั่นเองนะผม วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ